ท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือขณะนี้ทำให้หน่วยงานต่างๆเร่งให้การช่วยเหลือและระบายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนส่งผลให้มวลน้ำเริ่มไหลลงสู่ที่ลุ่มภาคกลางที่เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งจังหวัดชัยนาทเป็นด่านแรกที่จะรับน้ำเหนือที่จะไหลลงมาจึงได้เตรียมพร้อมเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนเพื่อรองรับมวลน้ำ ไปติดตามรายละเอียดจากนายวิชัยผันประเสริฐผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักชลประทานที่สิบสองสัมภาษณ์โดยศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์ครับ
สวัสดีครับท่านผอ.วิชัยครับครับอยากให้ท่านผอ.ประเมินสถานการณ์น้ำที่จังหวัดชัยนาทในช่วงนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับที่เขื่อนเจ้าพระยาก็เป็นลักษณะของเขื่อนทดน้ำนะครับปัจจุบันนะครับเมื่อเวลาหกโมงเช้านะครับระดับหน้าเขื่อนอยู่ที่บวก
ครับ
สิบหกจุดห้าสี่ นะครับ
ครับ
แล้วก็ระบายที่ เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่เนื่องจากว่าปริมาณน้ำเหนือยังมาอย่างต่อเนื่องนะครับเขื่อนเจ้าพระยาก็มีการปรับเพิ่มการระบายเป็นสองครั้งนะครับในช่วงเช้าจาก เก้าร้อย เป็น หนึ่งพัน นะครับโดยทยอยปรับแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายถึงเย็นนี้นะครับก็จาก
ครับ
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับแสดงว่าช่วงเย็นนี้เขื่อนเจ้าพระยาก็จะระบายที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับเนื่องจากว่ามีปริมาณน้ำเข้ามาครับผม
ครับแล้วได้มีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าไหมครับให้เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างอะครับ
ครับในส่วนนี้นะครับกรมชลประทานได้ทำหนังสือแจ้งเตือนไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งทั้งสิบเอ็ดจังหวัดนะครับมีมีการแจ้งเตือนเป็นการแจ้งเตือนฉบับที่ห้าครับ
ครับ
แจ้งว่าจะระบายในช่วง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ครับแล้วได้มีการประเมินไหมครับว่าประชาชนที่จะได้รับผลกระทบมีในพื้นที่ไหนบ้างอะครับ
ครับก็จะเป็นในเรื่องของเกณฑ์การระบายระบายท้ายนะครับได้มีทำข้อมูลแล้วก็ประเมินไว้จากสถิตินะครับการระบายตั้งแต่เจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำนะครับ
ครับ
บริเวณคลองผงเพงคลองบางบานนะครับแล้วก็อำเภอเสนาหัวเวียงแม่น้ำน้อยครับที่อำเภอเสนาแม่น้ำน้อยตำบลลาดชิดท่าดินแดงอำเภอปักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
แล้วทราบไหมครับว่าตอนนี้น้ำเนี่ยถึงตรงไหนแล้วครับ
ที่ที่ผมดูจากไฮโดรเบื้องต้นนะครับการเดินทางของน้ำน่ะจะใช้เวลาการเดินทางสองวันนะครับก็คือเราเริ่มทยอยปล่อยเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็คาดว่าไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มขึ้นครับน้ำครับ
ครับ ล่าสุดเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนฝนตกหนักในช่วง สองถึงสาม วันนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ครับในในส่วนของสำนักงานชลประทานที่สิบสองนะครับก็ดูแลรับผิดชอบฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบในเขตจังหวัดอุทัยธานีนะครับชัยนาทนะครับสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็บางส่วนของพระนครศรีอยุธยานะครับในส่วนนี้เรามีโครงการชลประทานในพื้นที่นะครับอยู่รวมแล้วสิบเจ็ดโครงการมี
ครับ
ฝ่ายส่งน้ำเกือบห้าสิบฝ่ายนะครับในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนกลางของเราเนี่ยมีเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องสูบน้ำที่สแตนบายในพื้นที่นะครับพร้อมให้การช่วยเหลือนะครับ
ปริมาณน้ำปีนี้ถือว่ามากกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากบ่อยครั้งเป็นพื้นที่เดิมๆได้มีการบริหารจัดการตรงนี้ยังไงครับ
อ่าครับคืออย่างนี้ครับลักษณะของปริมาณน้ำหลากเนี่ยก็จะมีอยู่สามลักษณะนะครับ
ครับ
ลักษณะแรกก็เป็นเป็นลักษณะของน้ำเหนือน้ำเหนือลงมาไหลลงมานะครับแล้วก็ลักษณะของน้ำหนุนน้ำทะเลหนุนนะครับแล้วก็มีเรื่องของน้ำฝนด้วยนะครับการบริหารเนี่ยเราต้องมองทั้งลุ่มนะครับในช่วงของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยช่วงตอนบนเนี่ยถ้าฝนตกเหนือเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะฮะปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลลงเขื่อนได้ทั้งหมดเพราะตอนนี้เขื่อนก็ยังมีช่องว่างอยู่ในการรับน้ำนะครับหากฝนตกท้ายเขื่อนภูมิพลจากเขื่อนสิริกิติ์ลงมาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของน้ำหลากลงมาแล้วก็ไหลลงมารวมกันปิงวังยมน่านที่จังหวัดนครสวรรค์เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะจะมีเรียกว่าสถานี ซี สอง สถานีวัดน้ำ ซี สอง ที่บริเวณค่ายจิรประวัตินะครับก็เป็นจุด checkpoint ในการที่จะบริหารจัดการเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเรียนว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเป็นเขื่อนเดียวในลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่ที่ทำหน้าที่อยู่ณขณะนี้นะครับในลักษณะของเขื่อนเนี่ยในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็จะทำการพร่องน้ำเหนือเขื่อนไว้นะครับเมื่อน้ำหลากเดินทางมาถึงเนี่ยก็จะกดบานเพื่อยกระดับเหนือเขื่อนขึ้นในในส่วนนี้เราจะบริหารระดับเหนือเขื่อนให้อยู่ไม่เกิน สิบหกจุดห้า โดยประมาณนะครับเพราะว่าถ้าเกินมากกว่านี้ก็จะมีผลกระทบกับพื้นที่ด้านเหนือนะครับแล้วเราก็จะมีระบบชลประทานฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับที่ทำการลำเลียงน้ำเพื่อลดผลกระทบด้านท้ายนะครับในส่วนนี้เราก็อย่างวันนี้เราลำเลียงน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้สองร้อยหกสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็
ครับ
มีความจำเป็นที่จะทยอยระบายท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามตามที่รายงานข้างต้นนะครับ
ครับนอกจากการระบายน้ำออกทางเขื่อนเจ้าพระยาแล้วครับมันจะมีทุ่งด้วยใช่ไหมครับที่เราสามารถระบายออกไปทางนั้นได้
ในส่วนทุ่งลุ่มต่ำหรือทุ่งต่างๆเนี่ยหรือที่ที่ลุ่มเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าอย่างอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่า
ครับ
ปริมาณน้ำเนี่ยมันเกิดจากน้ำเหนือน้ำหนุนหรือน้ำฝนก็ได้นะครับในส่วนของทุ่งเนี่ยได้มีการส่งเสริมโดยการส่งน้ำให้มีการเพาะปลูกและคาดการเก็บเกี่ยวภายใน สิบห้า กันยายนนี้นะครับแต่จะมีบางทุ่งที่อาจจะเก็บเกี่ยวล่าช้านะครับอย่างเช่นอยู่ในเขตของสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดก็คือทุ่งเจ้าเจ็ดเท่าที่ผมทราบมานะครับทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยก็จะอาจจะเก็บเกี่ยวถึงวันที่สามสิบกันยายนนะครับในส่วนของผมเนี่ยดูแลอยู่สามทุ่งนะครับก็คือทุ่งโพพยานะครับทุ่งผักไห่นะครับแล้วก็ทุ่งป่าโมกเนี่ยคาดการเก็บเกี่ยวภายในสิบห้ากันยายนนี้ครับในส่วนนี้ในลักษณะของการใช้ทุ่งเนี่ยต้องเรียนว่าในทุ่งตอนล่างเนี่ยจะไม่เหมือนทุ่งตอนบนที่บางระกำนะครับในทุ่งตอนล่างเนี่ยถ้าน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยจะออกยากเพราะว่า
ครับ
ลักษณะของพื้นที่จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ ฉะนั้นการพิจารณาเนี่ย ในการรับน้ำเข้าทุ่งหรือรับน้ำฝนต่างๆเข้าทุ่งในพื้นที่ด้วยเนี่ย จะต้องพิจารณาร่วมกันจากหลายหน่วยงานนะครับในระหว่างนี้สำนักงานชลประทานที่สองก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพของอาคารที่จะลำเลียงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเร่งรัดเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า กันยายนนี้ครับ
แล้วกรณีที่เกิดว่าจำเป็นต้องรับน้ำเข้าทุ่ง เราก็จะต้องมีการสูบน้ำออกใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุ่งมันเป็นที่ลุ่มต่ำซึ่งระบายได้ยากอะครับ
ครับตัวนี้พอรับไปแล้วเนี่ยต้องประสานส่งต่อกันเพราะว่าทั้งหมดมีอยู่สิบทุ่งนะครับบางทุ่งเนี่ยต้องรับน้ำต่อกันเป็นช่วงๆต้องใช้อาคารใช้ประตูต่างๆเนี่ยรวมถึงระบบชลประทานแม่น้ำลำคลองเนี่ย ควบคุมลำเลียงน้ำให้อยู่ในศักยภาพของประตูของแม่น้ำนั้นๆนะครับก็ต้องประสานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ที่ประตูต่างๆเนี่ยก็จะมีสถานีสูบน้ำต่างๆถูกไหมครับ
ครับ
ที่ที่จะช่วยสูบน้ำเพิ่มเติมนะครับลำเลียงเพิ่มเติมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการระบายน้ำเนี่ยน้ำอาจจะเกิดการยันกันเพราะว่าไปเจอที่ที่สูงกว่าอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้สถานีสูบน้ำเข้าช่วยครับหรือเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาครับ คาดการณ์ว่าจะมีพายุเข้ามาอีกประมาณสองลูกในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม อันนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมยังไงครับ
ในส่วนของในช่วงนี้ถือว่ายังไม่มีพายุถือว่าเป็นแค่ร่องนะครับดังนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมเนี่ยก็ต้องในลักษณะของการพร่องน้ำในพื้นที่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังคาดคะเนไม่ได้ว่าตัวพายุเนี่ยจะเข้าช่วงไหนสมมติว่าเข้าเหนือเขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็ปริมาณน้ำก็จะไหลลงเขื่อนนะครับแต่ถ้าเข้าท้ายเขื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะน้ำหลากนะครับในส่วนนี้เนี่ยทางกรมชลทางผมก็เตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของการติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมนะครับเตรียมความพร้อมด้านเจ้าหน้าที่นะครับอย่างเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ก็สแตนบาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพื่อบริหารปรับน้ำตรงนี้นะครับ
ได้มีการประเมินไหมครับว่าถ้าเกิดน้ำมาในช่วง สองถึงสาม วันนี้จะมีพื้นที่อำเภอใดบ้างครับที่จะได้รับผลกระทบครับ
ก็เรียนอย่างนี้ครับตามการคาดการณ์เนี่ยนะครับปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะส่งผลให้ตามหนังสือแจ้งเตือนฉบับที่ห้าของกรมชลเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอาจจะต้องระบายถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยด้านท้ายจังหวัดชัยนาทนะครับจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองนะครับตัวนี้ยังอยู่ในลำน้ำทั้งหมดนะครับเพราะว่าอย่างจังหวัดชัยนาทเนี่ยจะรับได้ถึงเกือบ สองพัน นะครับ
ครับ
สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นต้นนะครับตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะกระทบตามที่ผมนำเรียนข้างต้นนะครับก็คือกระทบที่คลองผงเพงนะครับคลองบางบานนะครับแม่น้ำน้อยนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาความสูงของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นจากพื้นที่ที่ท่วมอยู่เดิมคันกั้นน้ำริมตลิ่งนะครับโดยสถิติเนี่ยก็คือการระบายของน้ำเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยความสูงของน้ำบริเวณดังกล่าวก็จะขึ้นประมาณสามสิบเซนติเมตรครับ
ครับ ครับแล้วเส้นทางน้ำถ้าเกิดว่าน้ำมาถึงทางชัยนาทแล้วเนี่ยจากชัยนาทมาอยุธยาปทุมธานีแล้วก็มากรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับถ้าเราปล่อยทางตรงเนี่ยก็จะออกทะเลไวกว่านะครับก็ตามที่น้องเข้าใจนั่นแหละครับก็คือแต่จะมีน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยคือตอนเนี้ยที่คลองโผงเพงยังไม่มีประตูปากคลองนะครับ
ครับ
ตัวเนี้ยก็จะเหมือนเป็นน้ำก็จะแตกออกตามธรรมชาตินะครับหมายถึงว่าดันเข้าไปที่คลองโผงเพงแล้วก็ย้อนเข้าไปที่แม่น้ำน้อยนะครับที่เกิดสภาพน้ำล้นตลิ่งก็คือบริเวณนี้ครับแล้ว
ครับ
ไหลลงทะเลไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิชัยผันประเสริฐผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักชลประทานที่สิบสองเป็นอย่างสูงครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้สวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ